สวัสดีครับน้องๆครับ มาเจอกันสัก 2-3 ออเดอร์เนาะ วันนี้เรายังไม่ได้เจอกันเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาก็ กราฟโอเคอยู่นะครับการ เข้าออเดอร์วันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะ เข้าออเดอร์สัก 2-3 ออเดอร์นะเดี๋ยวพี่ไอดูก่อนนะว่าใช้เวลามากแค่ไหนนะ พี่ไอเข้าออเดอร์ครั้งละไม่เกิน15นาทีนะครับถ้าแพ้1ออเดอร์หยุดพักก่อนเลยนะครับหยุดพักก่อนเลยแล้วค่อยมาหาเวลามาเข้าใหม่ ถ้าแพ้ติดต่อกัน3ออเดอร์นะครับจะหยุดเลยหยุดเทรดในวันนั้นเลยอันนี้เป็น เป้าหมายเป็นกฎเหล็กนะครับที่ตั้งไว้ให้กับตัวเอง นะ อันนี้เปิดมาเจอพอดีนะน้องๆพี่ไอเข้าออเดอร์ไปเมื่อเกิด rejection ที่ แนวรับนะครับกราฟแท่งก่อนหน้ามันแข็งแรงมากแล้วก็ ทะลุแนวรับลงมาได้นะแท่งนี้ขึ้นไปทดสอบที่แนวรับแล้วก็เกิด rejection แรงนะครับก็เข้าออเดอร์ไป เดี๋ยวเข้าสัก3ออเดอร์นะน้องๆอันนี้เปิดมาแล้วเข้าแล้ว เจอเลยนะครับมีเวลาเจอพอดีก็เข้าไปนะฮะ ชนะไปก่อนนะครับ1ออเดอร์ไปดูจุดอื่นนะครับ เนี่ยนะครับทะลุแนวรับตรงนี้มานะแล้วก็กราฟแท่งของออเดอร์มันขึ้นไปทดสอบแล้วก็เกิด rejection ก็เข้าออเดอร์ไป เดี๋ยวดูอันนี้ เดี๋ยวรอเข้าหลังแท่งนี้นะครับ รอเข้าหลังแท่งนี้นะ ด้านล่างมีแนวรับรออยู่นะครับน้องมีแนวรับรออยู่ ไม่แน่ใจว่าจะผ่านแนวนี้ไปได้หรือเปล่านะแรงจากแนวรับตรงนี้ค่อนข้างที่จะ หนักอยู่นะดันกราฟขึ้นไปนะครับแรงซื้อเมื่อกี้นี้นะฮะ แต่ตอนนี้แรงขายเริ่มเข้ามาสู้นะฮะ เป้าหมายของมันเพื่อที่จะทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้ให้ได้นะฮะ นี่ว่ามันใกล้มากมันเปิดแล้วก็ มันเปิดแล้วใกล้พี่ไอไม่กล้าเข้านะเพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะทะลุได้หรือเปล่าต้องรอทะลุแนวนี้ก่อนน้องๆค่อยตัดสินใจเข้าเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะ ต้องรอมันทะลุก่อนครับแนวรับด้านล่างนี้นะฮะ ทะลุไปแล้วนะครับทะลุไปแล้วตอนนี้นะ ไปดูกันนะว่ามันจะปิดยังไงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่า มันค่อนข้างที่จะ ทิ้งห่างจากเส้น Sma5 เยอะน้องๆแล้วก็ลงติดต่อกันหลายแท่ง นะแท่งต่อไปมีแนวโน้มที่จะเกิดการพักตัวเดี๋ยวเราจะรอเข้าหลังการพักตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวรอตรงนี้เลยครับเดี๋ยวยังไงก็พักครับไม่พักแท่งหน้า แท่งต่อไปก็ต้องพักนะครับยังไงก็ต้องพักนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เนี่ยนะครับแท่งนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะพักตัวไหม มันลงติดกันหลายแท่งน้องๆลงติดกันหลายแท่งยังไงก็มีโอกาสพักตัวแน่ๆนะครับไม่แท่งนี้พักก็แท่งต่อไปยังไงก็พักนะครับเดี๋ยวก็ ยังไงก็มีจังหวะการเข้าเดินเพราะฉะนั้นปักหลักรอไปเลยนะครับปักหลักรอไปเลย อันนี้เป็นธรรมชาติของกราฟน้องๆนะเมื่อมันจะเดินทางไปจุดไหนนะครับ ยังไงมันก็จะ มีการพักตัวอยู่เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะไป นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพักตัวแบบไหนนะครับน้องครับ พักแบบนี้พัก อ่อนแรงนะครับน้องๆแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ห่างจากเส้น Sma5 มีแนวโน้มที่จะพักอีกหนึ่งแท่งนะครับเพราะนั้นรอก่อนครับ ยังไม่เข้านะครับน้องครับมีโอกาสที่แท่งต่อไปจะพักอีกหนึ่งแท่งนะครับกลายเป็นการพักตัว2แท่งนะฮะ เป็นไปตามที่ไอคาดการณ์นะมันพัก ตัวจริงๆนะครับแท่งเมื่อกี้ แท่งนี้ถ้ามันไม่พักเดี๋ยวตามนะครับแท่งนี้เป็นแท่ง confirm นะครับ ตามได้นะครับ ดูนะฮะเป้าหมายคือแนวรับด้านล่างนั่นแหละนะครับ ตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาแทรกนะครับช่วงท้าย แรงขายเข้ามาแล้วนะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะ กราฟมีแนวโน้มทะลุแนวรับตรงนี้ลงไป นะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างแรงขายค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ พฤติกรรมก่อนหน้านะน้องๆ กราฟไม่เคย ลงไป reject ให้เราเข้าออเดอร์เพราะฉะนั้น นะครับพฤติกรรมซ้ำๆของกราฟมันบ่งบอกนะครับว่าเรารอ reject ไม่ได้ครับถ้าเรารอ reject เราจะไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับพี่ไอตัดสินใจเข้าเมื่อ กราฟเปิดแท่งเลยมาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่ไอคาดการณ์ไหมนะครับแท่งก่อนหน้าเป็นแท่ง confirm นะครับ confirm ได้แข็งแรงเลยทีเดียว นะครับ โอเค ไปแล้วนะครับน่าจะทะลุไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ เป็นยังไงทะลุได้ไหมเมื่อกี้มันทะลุไปแล้วเนาะ ไม่น่ามีปัญหานะครับไม่น่ามีปัญหา โอเคก็เข้า2ออเดอร์สวยๆนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ทะลุแนวไปแล้วทำยังไงนะครับถ้าจะเข้าออเดอร์น้องๆต้องรอตอนนี้ต้องรอ reject แล้วนะครับถ้าเกิดจะเข้าตรงแนวนะครับซึ่ง มันก็ไม่ลงไปทดสอบอีกเปิดมันก็ลงอีกนะครับดูพฤติกรรมซ้ำๆของมันนะน้องๆ ดูพฤติกรรมซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวหลังแท่งนี้พี่ไอจะเข้าอีก1ออเดอร์นะแล้วจะลากันนะครับจะเข้า3ออเดอร์พอนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง กราฟมันเคยทำพฤติกรรมนะครับลงติดต่อกัน4แท่งนะครับแท่งนี้เป็นแท่งที่3เป้าหมายคือ แนวรับด้านล่างนะครับน้องๆเพราะฉะนั้น เดี๋ยวพี่ไอจะเข้าออเดอร์หลังแท่งนี้นะฮะ ดูนะครับแรงเทขายยังเข้าต่อเนื่องนะฮะ มาดูกัน เข้าอีกออเดอร์เดียวแล้วพอเลยถ้าทะลุแนวรับไปได้นี่สวยงามเลยนะครับใกล้แนวรับอีกเช่นกันนะครับน้องครับ พี่ไอกดตั้งแต่เปิดแท่งเลยนะแต่ตอนนี้แรงซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะครับ เวลายังพอมีนะครับมาดูกันว่า จะไหวไหมนะออเดอร์นี้ออเดอร์ที่3นะครับ มันใกล้แนวรับเต็มทีน้องๆนะครับแต่พฤติกรรมมันเคยลงติดต่อกัน4แท่งนะครับ แท่งนี้เป็นแท่งที่4เดี๋ยวมาดูกันไหวไหม หวาดเสียวนะครับ โอ้โห ชนะไปเฉียดฉิวครับออเดอร์ที่4ก็ ออเดอร์ที่3นะครับแท่งที่4ก็อย่างที่พี่ไอบอกนะพฤติกรรมซ้ำๆของกราฟมันจะส่งผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ win ไปไม่เข้าแล้วนะครับใกล้แนวรับเต็มทีแล้ว นะครับหยุดกันที่3ออเดอร์รวดสวยๆนะครับน้องๆครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม